สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่การพูดคุยเจาะลึกเรื่องราวที่น่าสนใจ ที่จะช่วยให้เราเข้าใจอะไรๆได้ชัดเจนขึ้นกันอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะ เราจะมาคุยกันเรื่องหนึ่งค่ะ ที่ชื่ออาจจะฟังดู เอ๊ะ คุ้นๆหู แต่พอจะทำความเข้าใจจริง ๆ อาจจะรู้สึกว่า เออมันคืออะไรกันแน่ คือเรื่องสติปัฏฐาน สี่ นะคะ หลายคนอาจจะเคยได้ยินเนาะ แต่พอถามว่าแล้วมันเกี่ยวกับชีวิตประจำวันเรายังไงล่ะ จะเอามาใช้ประโยชน์ได้จริงไหม อันนี้ก็อาจจะยังเออไม่แน่ใจ วันนี้เราเลยจะมาลองแกะดูหลักการนี้กันค่ะว่า จริง ๆ แล้วมันคืออะไรทำไมถึงมีตั้ง สี่ อย่าง แล้วหัวใจสำคัญของมันที่เราจะหยิบมาใช้ได้ในชีวิตจริง ๆ ที่บางทีก็วุ่นวายเหลือเกินเนี่ยคืออะไรบ้าง ซึ่งวันนี้ก็มีผู้ร่วมสนทนาที่จะมาช่วยให้เราเห็นภาพชัดเจนขึ้นด้วยค่ะ ลองมาสำรวจไปด้วยกันนะคะ เอาละค่ะ เริ่มต้นเลยดีกว่า สติปัฏฐาน สี่ ที่เราได้ยินกันบ่อยๆ ว่ามีกาย เวทนา จิต ธรรมเนี่ย ตกลงแล้วมันคืออะไรกันแน่คะ ช่วยอธิบายให้เข้าใจง่ายๆ หน่อยได้ไหมคะ
ครับ ถ้าจะพูดให้เข้าใจง่ายที่สุดเลยนะครับ สติปัฏฐาน สี่ ก็คือ ฐานหรือว่าที่ตั้ง หรือจะเรียกว่าเป็นเหมือนแพลตฟอร์มหลัก สี่ อย่าง ให้สติของเราเข้าไปรู้ไปสังเกตการความเป็นจริงที่กำลังเกิดขึ้นกับตัวเราณขณะนั้นนะครับ พระพุทธเจ้าท่านทรงชี้แนะแนวทางไว้ สี่ เส้นทางหลักนี้ เพื่อให้เราใช้เป็นเครื่องมือในการทำความเข้าใจตัวเอง และก็โลกรอบตัวตามความเป็นจริง อย่างแรกเลยคือกายานุปัสสนาครับ อันนี้คือการใช้สติมารู้เท่าทัน เรื่องราวที่เกี่ยวกับร่างกายของเรา ชัดๆเลยก็อย่างเช่น การรู้ลมหายใจเข้าออก หรือการรู้ทันอิริยาบถต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นยืน เดิน นั่งนอน หรือแม้แต่การเคลื่อนไหวเล็กๆ น้อยๆ การก้าวขา การเหยียดแขน หรือจะมองลึกลงไปถึงส่วนประกอบต่างๆ ในร่างกายก็ได้เหมือนกันครับ ต่อมาคือเวทนานุปัสสนา อันนี้จะขยับเข้ามาดูเรื่องของความรู้สึกที่เกิดขึ้นครับ ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกสุข สบายใจ ความรู้สึกทุกข์ ไม่สบายกาย ไม่สบายใจ หรือแม้แต่ความรู้สึกเฉยๆ ที่มันไม่ได้สุข ไม่ได้ทุกข์ชัดเจน ก็ให้รู้เท่าทันตามที่มันเป็น ฐานที่ สาม คือจิตตานุปัสสนา อันนี้ก็ลึกเข้ามาอีก คือการใช้สติรู้เท่าทันสภาพของจิตใจเราเองในขณะนั้นโดยเช่น รู้ว่าตอนนี้จิตกำลังมีความอยากได้ หรือมีราคะ หรือกำลังมีความขุ่นเคืองไม่พอใจมีโทสะ หรือรู้ว่าจิตกำลังสงบดี หรือกำลังฟุ้งซ่าน คิดไปเรื่องนั้นเรื่องนี้ไม่หยุด ก็รู้ตามที่มันเป็นจริง ๆ ครับ และสุดท้ายคือธรรมานุปัสสนา อันนี้จะกว้างและลึกที่สุดครับ คือการมีสติรู้เท่าทันสภาวะต่างๆ หรือคุณภาพต่างๆ ที่เกิดขึ้นในใจ ทั้งที่เป็นฝ่ายดีงามเป็นกุศล หรือฝ่ายที่ไม่ดีเป็นอกุศล รวมทั้งการรู้และเข้าใจในหลักธรรม หรือความจริงตามธรรมชาติที่ลึกซึ้งขึ้นไปอีก เช่นการเข้าใจเรื่องส่วนประกอบของชีวิต หรือที่เรียกว่าขันธ์ห้านะครับ รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ว่ามันทำงานยังไง หรือเข้าใจเรื่องช่องทางการรับรู้ของเรากับโลกภายนอก ที่เรียกว่าอายตนะ สิบสอง ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ และก็สิ่งที่ถูกรับรู้ครับ เป็นการมองภาพรวมของกลไกธรรมชาติที่ทำงานอยู่
โหฟังดูแล้วก็ครอบคลุมทุกมิติเลยนะคะ ทั้งกายความรู้สึกจิตใจไปจนถึงหลักการทำงานของสิ่งต่างๆ แต่ก็เกิดคำถามขึ้นมาค่ะว่าทำไมต้องแบ่งเป็น สี่ อย่างด้วยล่ะคะ มันทำให้ง่ายขึ้นหรือว่ายิ่งซับซ้อนเข้าไปอีกทำไมไม่บอกให้ดูแค่อย่างเดียวไปเลย เช่นเอ่อดูแค่ร่างกายหรือดูแค่ลมหายใจอย่างเดียว
ครับ เป็นคำถามที่น่าสนใจมากครับ การที่ท่านแบ่งไว้สี่อย่างนี้ จริง ๆ แล้วสะท้อนถึงความเข้าใจในความแตกต่างหลากหลายของมนุษย์อย่างลึกซึ้งเลยนะครับ เพราะคนเราแต่ละคนมีพื้นฐาน มีความถนัด หรือที่เรียกว่ามีจริตอัธยาศัยไม่เหมือนกันครับ เหมือนกับคนเรามีความชอบ มีความถนัดในเรื่องต่างๆ ไม่เท่ากัน บางคนอาจจะเริ่มต้นได้ง่ายกว่า ถ้าเริ่มจากสิ่งที่จับต้องได้ชัดเจน เห็นได้ง่าย อย่างเรื่องร่างกายหรือกายานุปัสสนา เช่น การสังเกตความรู้สึกที่ท้อง ตอนหายใจเข้าออก หรือสังเกตความรู้สึกตอนเดินตอนนั่ง เพราะมันเป็นรูปธรรมที่ชัดเจน แต่ในขณะเดียวกันบางคนอาจจะมีความรู้สึกไวต่อเรื่องอารมณ์ ความรู้สึก หรือเวทนามากกว่า อาจจะสังเกตเห็นความสุข ความทุกข์ หรือความเฉยๆที่เกิดขึ้นในใจได้ง่ายกว่า หรือบางคนอาจจะช่างสังเกต เห็นความคิดหรือสภาพจิตใจตัวเองที่เปลี่ยนแปลงไปมาได้ดีกว่า หรือจิตตานุปัสสนานะครับ การมีสี่แนวทางนี้ก็เหมือนกับการมีประตูหลายบานให้เลือกเข้าครับ เพื่อให้เหมาะกับความถนัดของแต่ละคนทำให้ทุกคนสามารถหาจุดเริ่มต้นที่เหมาะสมกับตัวเองได้ ไม่ได้จำกัดว่าต้องเริ่มจากตรงนี้เท่านั้น เป็นความยืดหยุ่นที่เอ่อชาญฉลาดมากครับ
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ เหมือนมีทางเลือกให้เหมาะกับแต่ละคน ทีนี้มีแนวปฏิบัติบางสายที่เน้นเรื่องการสังเกตรูปนั่งหรืออิริยาบถมากๆเลย อันนี้จัดอยู่ในส่วนไหนคะ แล้วการเน้นแค่ตรงนี้มันเพียงพอไหมคะ บางคนก็บอกว่าทำแค่นี้ก็เห็นผลเร็วดี
ครับ การสังเกตอิริยาบถไม่ว่าจะเป็นนั่งยืนเดินหรือนอนก็ตาม จัดอยู่ในหมวดแรกเลยครับ คือกายานุปัสสนา ซึ่งแน่นอนว่าเป็นแนวทางหนึ่งที่ถูกต้องตามหลักการ และมีผู้ปฏิบัติด้วยวิธีนี้แล้วเกิดความเข้าใจเกิดปัญญาขึ้นมาจริง ๆ คือพอเราสังเกตอิริยาบถเดียวไปนานๆ เช่นนั่ง ก็จะเริ่มเห็นความจริงว่า ร่างกายในท่านั่งนี้มันไม่ได้สบายตลอดเวลา มันมีความเมื่อย ความขบ ความปวด ซึ่งก็คือความทุกข์อย่างหนึ่ง มันซ่อนอยู่ภายใต้อิริยาบถนั้น ที่บางทีเราพูดกันว่า อิริยาบถมันปิดบังความทุกข์เอาไว้ พอเมื่อยมากๆ เราก็ต้องขยับเปลี่ยนท่า ไปยืน ไปเดิน ซึ่งการเปลี่ยนท่านั้นก็เหมือนเป็นการหนีจากความทุกข์ที่กำลังเกิดขึ้นชั่วคราว การสังเกตซ้ำๆแบบนี้ก็ช่วยให้เห็นความจริงข้อนี้ได้ชัดเจนขึ้นครับ เห็นว่าร่างกายนี้มันไม่เที่ยง มันทนอยู่ในสภาพเดิมๆนานๆไม่ได้
ค่ะ แต่เหมือนก็จะมีข้อถกเถียงหรือความเห็นต่างอยู่เหมือนกันใช่ไหมคะว่า การที่เราไปกำหนดรู้หรือจดจ่ออยู่กับคำว่ารูปนั่งเนี่ย มันเป็นการเห็นสภาวะจริง ๆ ตามธรรมชาติที่เรียกว่าปรมัตถ์หรือเป็นแค่การรับรู้ผ่านความคิดความจำว่านี่คือท่านั่ง ซึ่งเป็นแค่ชื่อเรียกหรือบัญญัติกันแน่ค่ะ
ใช่ครับ ตรงนี้เป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อน แล้วก็มีการอธิบายในมุมที่ต่างกันอยู่บ้างครับ ในมุมหนึ่ง การรับรู้ลักษณะของท่านั่งที่ปรากฏ ก็ถือว่าเป็นความจริงที่ประสบอยู่ณขณะนั้น การตามรู้ไปเรื่อยๆ ก็อาจนำไปสู่การเห็นลักษณะที่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์ได้เหมือนกัน แต่อีกมุมหนึ่งซึ่งมักจะเน้นในการปฏิบัติวิปัสสนา เพื่อให้เห็นความจริงอย่างแจ่มแจ้งนั้น จะมองว่าการจะเข้าใจสภาวะปรมัตถ์หรือสภาวะตามธรรมชาติที่แท้จริงนั้น อาจจะต้องอาศัยการสังเกตที่ละเอียดกว่าการรู้แค่ชื่อเรียกว่าท่านั่งครับ คือแทนที่จะรู้แค่ภาพรวมว่าเป็นท่านั่ง ก็อาจจะต้องฝึกที่จะสังเกตเห็นลักษณะเฉพาะของสิ่งที่ประกอบกันขึ้นมาเป็นท่านั่งนั้น เช่น ความรู้สึกแข็งหรือตึงของกล้ามเนื้อ ซึ่งเป็นลักษณะของธาตุดิน หรือความรู้สึกไหว เคลื่อนไหวเล็กๆน้อยๆหรือความรู้สึกเย็นร้อน อันนี้ก็ธาตุลมธาตุไฟที่ประกอบกันอยู่ณจุดต่างๆ ของร่างกาย และที่สำคัญมากๆ คือต้องเห็นการเกิดขึ้นและดับไปจริงๆ ของสภาวะเหล่านั้น ไม่ใช่แค่การจำภาพรวมของท่า แล้วยึดถือว่ามีเรากำลังนั่งอยู่ ถ้ายังติดอยู่กับภาพรวมหรือชื่อเรียกที่เป็นสมมุติบัญญัติ ก็อาจจะยังยากที่จะคลายความรู้สึกยึดมั่นว่ามีตัวเราที่นั่งอยู่ออกไปได้ครับ เหมือนเรามองจอทีวี ถ้าเราเห็นแค่ภาพรวมว่าเป็นหนังเรื่องหนึ่ง ก็ยังติดในเรื่องราว แต่ถ้าเรามองเห็นเป็นแค่จุดสีพิกเซลที่กระพริบเกิดดับดับไป ความยึดถือในเรื่องราวก็จะน้อยลงครับ
โอ้โห ฟังดูแล้วต้องอาศัยความละเอียดในการสังเกตเหมือนกันนะคะ แล้วทีนี้การรู้ผ่านช่องทางอื่นๆล่ะคะ ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจที่เราเรียกว่าทวารทั้ง หก เนี่ย มันสำคัญแค่ไหนคะ ในการฝึกสติปัฏฐาน
โอ้สำคัญมาก ๆ เลยครับ เพราะในชีวิตจริงของเรา มันไม่ได้มีแค่ท่านั่ง ท่าเดิน ท่ายืนเท่านั้น ตลอดเวลาที่เราตื่นอยู่เนี่ย เรามีการเห็นรูปผ่านทางตา ได้ยินเสียงผ่านทางหู ได้กลิ่นทางจมูก รับรสทางลิ้น มีการสัมผัสสิ่งต่างๆ เช่น เย็น ร้อน อ่อน แข็ง ผ่านทางผิวกาย แล้วก็มีการคิดนึกเรื่องราวต่างๆ ผ่านทางใจ อยู่แทบจะตลอดเวลาเลยใช่ไหมครับ สิ่งเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นภาพ เสียง กลิ่น รส สัมผัส หรือความคิดเนี่ยแหละครับ คือของจริง หรือที่เรียกว่าปรมัตถธรรม ที่ปรากฏอยู่กับเราจริง ๆ ในทุกขณะ
อืม
การเจริญสติปัฏฐานที่สมบูรณ์ และนำไปใช้ในชีวิตจริงได้ จึงต้องครอบคลุมการรู้เท่าทันสภาวะที่ปรากฏผ่านทุกช่องทางเหล่านี้ ไม่ใช่แค่เพียงอย่างใดอย่างหนึ่ง เพื่อให้เราเกิดปัญญา ความเข้าใจที่รอบด้านจริง ๆ ว่า ทุกสิ่งที่ผ่านเข้ามาทางตา หู จมูก ลิ้น กายใจ ล้วนเป็นเพียงสภาวะธรรม เป็นนามธรรมรูปธรรมที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่เพียงชั่วขณะ แล้วก็ดับไปทั้งสิ้น มันเป็นไปตามเหตุปัจจัย ไม่มีอะไรที่เราควบคุมได้อย่างแท้จริง หรืออนัตตา มันไม่คงที่ ไม่แน่นอน ก็อนิจจัง และการเข้าไปยึดถือมันด้วยความไม่รู้ ก็จะนำมาซึ่งความรู้สึกเป็นทุกข์ หรือทุกขังครับ การรู้ทันทุกช่องทาง จึงเหมือนการมีด่านตรวจครบทุกประตูทำให้เข้าใจระบบทั้งหมดได้ดีขึ้น
แต่ก็เคยได้ยินบางคนพูดนะคะว่า พอฝึกแบบรู้เท่าทันทางตาหูจมูกลิ้นกายใจแบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ย จะกลายเป็นคนไม่รู้เรื่อง ไม่รับรู้อะไรเลยหรือเปล่าคะ เหมือนต้องตัดขาดจากโลกภายนอกไปเลย
อ๋อครับ อันนี้เป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนไปพอสมควรเลยครับ ในหลักคำสอนดั้งเดิม หรือแม้แต่ในพระไตรปิฎกก็ไม่เคยมีกล่าวไว้นะครับว่า ผู้ที่เจริญสติมีความสำรวมระวังทาง ตา หู จมูก ลิ้น กายใจ แล้วจะกลายเป็นคนไม่รู้เรื่อง
อืม
การเจริญสติปัฏฐานนั้น หัวใจของมันคือ การรู้ครับ รู้ตามเป็นจริง ไม่ใช่การทำให้ไม่รู้ แต่มันเป็นการรู้ในอีกลักษณะหนึ่ง เป็นการรู้ที่ต่างไปจากเดิมครับ คือรู้ว่าสภาวะที่กำลังปรากฏนั้น แท้จริงแล้วคืออะไร เช่น เมื่อมีภาพปรากฏทางตา ก็รู้ว่าการเห็นเป็นเพียงนามธรรมอย่างหนึ่ง เป็นแค่การรับรู้ สีแสงที่เห็นเป็นเพียงรูปธรรมอย่างหนึ่ง เป็นแค่สภาวะทางวัตถุ หรือเมื่อได้ยินเสียง ก็รู้ว่าเสียงเป็นรูปธรรม การได้ยินเป็นนามธรรม หรือแม้แต่การแปลความหมายของสิ่งที่เห็นหรือได้ยิน ว่าเป็นคนนั้นสิ่งนี้เรื่องนั้นเรื่องนี้ ก็เป็นเพียงนามธรรมอีกชนิดหนึ่ง เป็นแค่กระบวนการคิดปรุงแต่ง ทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นเพียงชั่วขณะแล้วก็ดับไป ไม่ได้มีตัวเราที่เป็นเจ้าของสิ่งเหล่านี้อย่างแท้จริงครับ
ค่ะค่ะ
การฝึกสติแบบนี้จึงไม่ได้ทำให้เราใช้ชีวิตประจำวันไม่ได้นะครับ ตรงกันข้ามมันจะทำให้เราใช้ชีวิตได้อย่างมีสติ มีความเข้าใจมากขึ้นด้วยซ้ำ ไม่หลงไปกับสิ่งที่ตาเห็น หูได้ยิน จมูกได้กลิ่น ลิ้นรับรส กายสัมผัส หรือใจคิด จนเกิดเป็นความชอบ ความชัง ความยึดติดที่ทำให้เป็นทุกข์ครับเหมือนเราดู Notification บนมือถือ เรารู้ว่ามีข้อความเข้ามา แต่เราไม่จำเป็นต้องกดเข้าไปตอบ หรือมีอารมณ์ร่วมกับทุกข้อความที่เด้งขึ้นมาก็ได้ แค่รู้ว่ามันมีอยู่แล้วก็ปล่อยผ่านไป
อ๋อ เข้าใจชัดเจนขึ้นมากเลยค่ะ คือรู้เท่าทัน แต่ไม่ได้แปลว่าจะต้องตัดขาดหรือทำตัวให้ไม่รู้เรื่องไปเลย ทีนี้มีอีกประเด็นที่น่าสนใจค่ะ คือเรื่องระหว่างความรู้สึกกับความรู้ชัด บางทีเราก็ได้ยินต่างกัน บางแนวทางเหมือนจะเน้นว่าปฏิบัติแล้วความรู้สึกต้องดีขึ้น ต้องสงบ ต้องมีความสุข แต่บางแนวทางก็เน้นไปที่ความรู้ชัด หรือปัญญาว่าต้องรู้ให้ได้ว่าสภาวะที่ปรากฏนั้นเป็นนามอะไร รูปอะไร มีลักษณะอย่างไรกันแน่ สองอย่างนี้มันสัมพันธ์กันยังไงคะ
ครับ เป็นคำถามที่ดีมากครับ เพราะสองส่วนเนี้ยจริง ๆ แล้วสัมพันธ์กันอย่างใกล้ชิดเลย แยกกันไม่ขาดเลยครับ เมื่อความรู้ชัดหรือปัญญาในสภาวะนามธรรม รูปธรรมตามความเป็นจริงมันเกิดขึ้น คือเราเริ่มเห็นชัดขึ้นเรื่อยๆว่า ทุกอย่างมันไม่เที่ยง มันบังคับบัญชาไม่ได้ มันไม่ใช่ตัวตนของเราจริง ๆ ความเข้าใจผิดหรือความไม่รู้ที่เรียกว่าอวิชชา และความยึดมั่นถือมั่นต่างๆ มันก็จะค่อยๆ ลดน้อยลงไปเองโดยธรรมชาติ ซึ่งการที่ความไม่รู้และความยึดมั่นมันลดลงนี่แหละครับ ที่เป็นเหตุปัจจัยโดยตรงทำให้ความรู้สึก หรือการตอบสนองทางอารมณ์ของเราต่อสิ่งต่างๆ ที่มากระทบนั้น เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นได้ เช่น จากเดิมที่เราอาจจะทุกข์มากๆ กับคำพูดบางคำหรือสถานการณ์บางอย่าง พอเรามีความเข้าใจตามความเป็นจริงมากขึ้น เห็นว่ามันก็เป็นแค่เสียง แค่ความคิดปรุงแต่งที่เกิดขึ้น แล้วดับไป ความทุกข์มันก็อาจจะน้อยลง หรือเราสามารถวางใจจากเรื่องนั้นได้เร็วขึ้น ไม่เก็บมาคิดวนเวียนนานเหมือนเดิม
อืม
แต่สิ่งที่เป็นหัวใจหรือแก่นจริง ๆ ของการปฏิบัติ ก็คือความรู้ชัด หรือปัญญาที่ถูกต้องตรงตามความเป็นจริงนะครับ เพราะปัญญานี่แหละที่เป็นตัวนำไปสู่การละคลายกิเลส ความไม่รู้และความยึดติดต่างๆ ไม่ใช่แค่ความรู้สึกดีๆ หรือความสงบที่เกิดขึ้นลอยๆ โดยไม่มีฐานของความเข้าใจที่ถูกต้องรองรับ ผลลัพธ์สูงสุดของการปฏิบัติที่เรียกว่าญาณนั้นก็คือตัวปัญญานี่เองครับ ความรู้สึกดีๆ หรือความสงบที่เกิดขึ้น ถือเป็นผลพลอยได้ที่ดี แต่ตัวขับเคลื่อนหลักคือปัญญา หรือความเข้าใจที่ถูกต้องครับ
กระจ่างเลยค่ะ เหมือนกับว่าปัญญาเป็นตัวนำแล้วความรู้สึกที่ดีขึ้นก็ตามมาเป็นผล สรุปแล้วการเจริญสติปัฏฐาน สี่ ที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี้ มันเป็นสิ่งที่เราต้องทำตลอดเวลาเลย หรือว่าเราต้องจัดสรรเวลาไปเข้าคอร์ส หรือหาที่สงบสงบๆเพื่อปฏิบัติโดยเฉพาะค่ะ
ครับ ถ้าเรามองในความหมายที่แท้จริงของสติปัฏฐานแล้ว อาจจะพูดได้ว่า มันไม่มีการเข้าหรือออกจากการปฏิบัติที่ชัดเจนขนาดนั้นครับ เพราะสติคือสภาวะที่ระลึกรู้ลักษณะของสิ่งที่กำลังปรากฏอยู่ณขณะนั้นจริง ๆ ไม่ว่าเราจะกำลังทำอะไรอยู่ ที่ไหน หรือรู้สึกอย่างไรก็ตาม
ค่ะ
ลองนึกภาพตามนะครับ ตาหูจมูกลิ้นกายใจของเรา มันทำงานเปิดรับข้อมูลอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วใช่ไหมครับ ตั้งแต่ตื่นจนหลับ สภาวะต่างๆ ทั้งรูปธรรม เช่น ภาพ เสียง กลิ่น รส สัมผัส และนามธรรม เช่น ความรู้สึก ความจำ ความคิด มันก็เกิดขึ้นดับไปอยู่ตลอดเวลาในทุกขณะ ไม่เคยหยุดพักเลย ดังนั้น สติจึงสามารถเกิดขึ้นเพื่อระลึกรู้สภาวะเหล่านั้นได้ ในทุกขณะของชีวิตประจำวัน ไม่จำเป็นต้องรอว่าต้องไปเข้ากรรมฐาน หรือต้องว่างจากการงานก่อนถึงจะเริ่มปฏิบัติได้
อ๋อ ค่ะ
แน่นอนครับว่าการฝึกในรูปแบบหรือการมีช่วงเวลาที่ตั้งใจปฏิบัติโดยเฉพาะ เช่น การนั่งสมาธิการเดินจงกรมก็เป็นสิ่งที่มีประโยชน์มาก มันเหมือนการเข้ายิมเพื่อสร้างกล้ามเนื้อให้แข็งแรง ช่วยให้เรามีกำลังสติ มีสมาธิเป็นพื้นฐานที่ดีขึ้น แต่เป้าหมายสูงสุดจริง ๆ ก็คือการที่เราสามารถนำสตินั้น มาใช้รู้เท่าทันสิ่งต่างๆ ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันได้จริง ๆ ครับ ให้การปฏิบัติมันกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ไม่ใช่สิ่งที่แยกขาดออกไป เหมือนคนออกกำลังกายสม่ำเสมอ ไม่ใช่แค่แข็งแรงตอนอยู่ในยิม แต่จะแข็งแรงคล่องแคล่วในทุกกิจกรรมที่ทำในชีวิตประจำวัน
โอ้โห ฟังแล้วรู้สึกว่าสติปัฏฐานสี่นี่มันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวและปฏิบัติได้จริงมาก ๆ เลยนะคะ สรุปแล้วมันก็เหมือนกับเป็นชุดเครื่องมือ หรือเป็นแผนที่นำทางให้เราหันกลับมาสังเกต สำรวจแล้วก็ทำความเข้าใจ ร่างกาย ความรู้สึก ความคิด และสภาวะต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นกับตัวเราจริง ๆ ในทุก ๆ ขณะ ผ่านทางตาหูจมูกลิ้นกายใจที่มันเปิดรับรู้อยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว
ใช่เลยครับ และการสำรวจหรือการสังเกตการณ์อย่างต่อเนื่องนั้น ก็จะค่อยๆนำเราไปสู่การเห็นความจริงตามธรรมชาติของสิ่งเหล่านั้น ว่าทุกอย่างมันไม่แน่นอน เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา หรืออนิจจัง การพยายามยึดถือหรือผลักไสมัน ก็มักจะนำมาซึ่งความรู้สึกไม่สบายใจ เป็นทุกข์ หรือทุกขัง และท้ายที่สุดเราก็จะเข้าใจว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเรา ที่เราจะไปควบคุมบังคับ ให้เป็นไปตามใจได้ทั้งหมด หรืออนัตตา ซึ่งความเข้าใจที่ลึกซึ้งขึ้นนี้เองครับ ที่จะช่วยให้เราใช้ชีวิตได้อย่างมีความทุกข์น้อยลง มีความเข้าใจโลกและตัวเองมากขึ้น และมีความสงบในใจได้มากขึ้น แม้จะอยู่ท่ามกลางความวุ่นวายก็ตาม
หัวใจสำคัญจริง ๆ ก็คือ การรู้สิ่งที่กำลังปรากฏตรงหน้าตามความเป็นจริงในขณะนั้นๆ โดยที่ไม่ต้องพยายามเข้าไปบังคับ เปลี่ยนแปลง ตัดสิน หรือปรุงแต่งอะไรเพิ่มเติม แค่รู้เท่าทันมันเฉยๆ อย่างที่มันเป็นใช่ไหมคะ
ถูกต้องที่สุดเลยครับ การรู้เท่าทันอย่างซื่อๆ ตรงไปตรงมา โดยปราศจากความพยายามจะเข้าไปจัดการ หรือเอาความชอบความไม่ชอบส่วนตัวเข้าไปตัดสิน นั่นแหละครับ คือหัวใจของการเจริญสติปัฏฐาน
เป็นอะไรที่น่าสนใจและน่าลองนำไปปรับใช้มากๆค่ะ ก่อนที่เราจะจากกันในวันนี้มีอะไรอยากจะฝากเป็นข้อคิดหรือเป็นการบ้าน ให้ผู้ฟังลองกลับไปสังเกตหรือคบคิดต่อในชีวิตประจำวันดูไหมคะ
ครับ มีครับ อยากจะชวนลองสังเกตดูเล่น ๆ ก็ได้นะครับ ในวินาทีง่าย ๆ ที่เราอาจจะมองข้ามไปเป็นประจำในชีวิตประจำวัน เช่น ตอนที่เราเอามือจับแก้วกาแฟอุ่น ๆ หรือตอนที่นั่งทำงานอยู่แล้วได้ยินเสียงแอร์ดังเบา ๆ หรือตอนที่เดินแล้วรู้สึกถึงเท้ากระทบพื้น ลองเปลี่ยนมุมมองในการรับรู้สักนิดนึงครับ แทนที่จะรับรู้ในฐานะว่า ฉันรู้สึกอุ่น ฉันได้ยินเสียงแอร์ หรือฉันกำลังเดิน ลองพยายามสังเกตมันในฐานะที่เป็นเพียงสภาวะที่ปรากฏขึ้น เช่น มีความอุ่นปรากฏที่มือ มีเสียงปรากฏที่หู มีความรู้สึกตึงหย่อนที่เท้าปรากฏ
อืม
ซึ่งเป็นเพียงปรากฏการณ์ทางธรรมชาติอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้น รับรู้ได้ แล้วก็เปลี่ยนแปลงดับไป โดยที่อาจจะไม่จำเป็นต้องมีตัวฉันเข้าไปเป็นเจ้าของความรู้สึก หรือการกระทำนั้นเลยก็ได้ ลองค่อยๆ ใคร่ครวญดูนะครับว่า ถ้าเราฝึกมองประสบการณ์ต่างๆ ในชีวิตประจำวัน ด้วยมุมมองที่เป็นกลางแบบนี้บ่อยๆ แค่รู้ว่าเป็นสภาวะที่เกิดขึ้นแล้วดับไป มันจะค่อยๆ เปลี่ยนแปลงประสบการณ์หรือวิธีที่เราตอบสนองต่อสิ่งต่างๆ ทั้งสุขและทุกข์ในชีวิตของเราไปได้อย่างไรบ้าง ลองนำไปสังเกตและใคร่ครวญดูนะครับ ไม่ต้องคาดหวังผลอะไร แค่ลองดูครับ
เป็นคำถามทิ้งท้ายที่ชวนให้กลับไปคิดและทดลองทำตามมาก ๆ เลยค่ะ ก็หวังว่าการพูดคุยเจาะลึกกันในวันนี้จะเป็นประโยชน์ และอาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้หลาย ๆ ท่าน หันมาสนใจและลองฝึกฝนการใช้สติในชีวิตประจำวันกันดูนะคะ ไม่ใช่เรื่องยากหรือไกลตัวเลย ถ้าชื่นชอบเนื้อหาการพูดคุยแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดการเจาะลึกเรื่องราวดี ๆ ที่น่าสนใจในครั้งต่อๆไปค่ะ
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ